ฟังเด้อลูกเอ้ยนะพอเติบโตขึ้นมาต้องหางานทำเนาะเพื่อยืนด้วยตัวเองวันหนึ่งบ่มีพ่อมีแม่สิไปหากินจังใดเออบ้านพ่อบ้านแม่เข้ากินได้เสมอแต่พ่อแม่ก็บ่อยู่ค้ำฟ้าเอออยู่ดูแลเจ้าได้บ่นานถึงใดนี่ก็เป็นข้อหนึ่งที่ยายจ๋าผลักดันมากๆให้ลูกทำงานให้ลูกยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองให้ลูกรับผิดชอบชีวิตของเจ้าของนะฮะก่อนที่เราตุยอยากเห็นอยากเห็นว่าสภาพลูกอืมจะผ่านชีวิตได้ไหมถ้าไม่มีเราเออเอาตรงๆมันก็บ่ปล่อยให้ตัวเองตุยหรอกแต่ความรู้สึกของเราก็อยากเห็นมาณขณะนี้ลูกลำบากลูกทำงานอืมลูกเลี้ยงหลานนะคะเออกลางค่ำกลางคืนยายจ๋าไม่เอาให้มันจะได้รู้สึกว่านี่คือชีวิตมีผัวมีลูกนะเออก็ต้องรับผิดชอบป่วยเป็นหัวอกคนเป็นแม่ก็ต้องอดต้องทนงานก็ต้องทำเพราะจะต้องหาเงินไว้ support ครอบครัวตัวเองเออแต่ก่อนน้ำตาไหลแม่แม่นะคะเคยให้แต่เราจะไม่พร่ำเพรื่อเพราะเขาจะได้รู้ว่าชีวิตความเป็นจริงสมัยเป็นสาวสมัยอยู่กับพ่อกับแม่เออรับปากว่าจะจ่ายเอ่อจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างนะคะนี่ก็คือพ่อแม่ทิ้งลูกไม่ได้แต่ไปอยู่ข้างนอกชีวิตจริงนะต้องรับผิดชอบเองโฮ้ยายจ๋าเห็นลูกทุกข์นี่บอกเลยนะสะใจเป็นยังไงล่ะนะตอนอยู่กับพ่อกับแม่นี่ห้าวนะอยากไปมีชีวิตอิสระออกไปอยู่ข้างนอกเออหากินเองได้ไม่ง้อพอออกไปรับผิดชอบชีวิตจริงๆถึงได้รู้ว่าโหไม่ใช่ง่ายนะแม่หนูมาอยู่ด้วยได้ไหมหนูจ่ายค่าเช่าให้นะโอ้ยย่านแต่ได้เดือนสองเดือนหลังจากนั้นมันสิหายต่อมเสร็จแล้วกัดคอกันนะสุดท้ายอีแม่ก็สิกลายเป็นขี้ข้าลูกละ <laughs> อันนี้คือความเป็นจริงนะคะเฮ้ยแยกย้ายเราแยกย้ายเลยยายจ๋าพูดเลยนะว่าถ้าสมมุติเนาะว่าป้าป้าไม่อยู่ ในวันข้างหน้าเหลือเพียงแค่ยายจ๋าคนเดียวยายจ๋าก็ไม่เอาลูกสาวครอบครัวลูกสาวเข้ามาในบ้านนะคะอันนี้พูดเสมอเลยเนาะเพราะอะไรนะมันใหญ่กว่าแม่เออฝรั่งน้อยนี่พูดเสมอเหมือนกันว่าถ้าโตขึ้นสิบแปดนะเออเก่งกาจออกไปหาเงินใช้ตัวด้วยตัวเองได้นะจะทำอะไรก็ทำแม่ไม่ยุ่งแต่นะอยู่ในบ้านแม่อาศัยอยู่จะต้องฟังนะเชื่อฟังถึงแม้มันจะไม่ได้ทุกอย่างก็ตามนะคะแต่ก็ต้องได้บ้างเนาะชีวิตอิสระคือก้าวออกไปแล้วจะรู้สึกคำพูดนี้ฝรั่งน้อยพูดกับซุดเหมือนกันว่าฉันสิบแปดฉันจะไปเช่าบ้านอยู่เหมือนซุดนะจะได้สบายอยากมีแมวอยากมีนู่นมีนี่ฉันซุดเขาบอกเออเอาไว้รอดูก่อนอยู่กับป้ากับม้าน่ะดีแล้วเออถ้าฉันกลับมาได้ฉันยังกลับมาอยากกลับมาเลยแต่นี่ม้าไม่ให้กลับมาอยู่ด้วย <laughs> <laughs> โอ้ยอีแม่ใจร้ายนะคะเออแต่นี่มันก็คือชีวิตจริงพี่น้องค่ะให้เขาสู้ไป เนาะเออเป็นห่วงแบบห่างๆเสริมเติมช่วยเหลือได้เออแต่ไม่ตลอดเพราะเดี๋ยวเขาเคยตัวไม่เข้าท่านะสำหรับลูกๆอ่ะจริงๆอันนี้มุมมองยายจ๋านะคะ